รัฐบาลนะครับรัฐบาลนะมันรู้สึกว่าวางสนุกตัวเองนะ มันรู้เอาไปลงเอามันหรือยังไงนะมีคนเอาไปลงใน TikTok ด้วยนะครับสำหรับเลข ของอาจารย์เองนะครับหวยใบฟ้านะต่อไปนะครับจะเข้าไม่เข้างวดนี้ก็จะขอลงเฉพาะห้องไลน์เท่านั้นนะครับ จะลงให้ในวัน หวยออกเท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันการเอาไปลงเอาไปลงแล้วเนี่ยสมาชิกเล่นไม่ได้นะครับอั้นนะเปิดมาอั้นเลยนะครับเล่นไม่ได้เลยนะครับเล่นไม่ได้เดี๋ยวตัวไหนจะได้ดูกัน ตัวที่อาจารย์เน้นด้วยนะครับและที่สำคัญนะเลขชุดสามตัวเนี่ยไม่รับเลย นะ อ่าต่อไปนะครับรัฐบาลไทย นะสำหรับคนที่ยังไม่เห็นแต่ว่านะจะ ว่าอาจารย์เล่นตัวไหนนะจะฟันให้สักเม็ดเดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมนะครับนะทุกคนพิมพ์ ตำไทยครับรัฐบาลไทยนะ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่กับผมกรกสินเดือนกันยานี่เป็นเดือนที่โชคดีตลอดตั้งแต่ต้อนรับกันยางวดที่แล้วของอาจารย์มาบนมาล่างและแตกสามตัวด้วยเดือนกันยามันเป็นเดือนเกิดของอาจารย์นะครับอาจารย์ก็ทำพิธีใหญ่เพราะว่า อาจารย์แก้แก้บนนะครับถ้าเลขอาจารย์แตก เมื่อวันที่สิบหก สามตัว นะจะถวายหัวหมูและที่สำคัญมามาแตกลาวด้วยวันที่สิบหกนะครับแตกสี่ตัวของลาว นะครับสี่ตัวของลาวมาบนมาล่างและมันแตกทุกทุกแนวทางเลยนะครับในวันที่สิบหก เดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับบางคนก็ในไลน์ในห้องไลน์อ่ะ เขาเห็นว่าอาจารย์ลงตัวหนึ่งทำไมซื้อลอตเตอรี่นะมันมันอยู่ในใจบางทีนะครับ สิ่งที่เห็น มันก็มีแผนอยู่สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่อาจารย์ซื้อมันคนละกันนะซื้อเนี่ยก็คือมันเป็นล่าง แต่เวลาซื้อในระบบต่างๆนี่คือเราจะซื้อเท่ากันทุกตัวบนล่างคือจะกลับ อันนี้คือเป็นการกันเพราะว่าอาจารย์เป็นคนทำเองเราก็จะรู้ว่าตัวไหนมันชนตัวไหนมันอยู่หลักหน่วยหลักสิบนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับตำไทยนะครับรัฐบาลไทย เดี๋ยวจะให้ดู ลอตเตอรี่อาจารย์คงจะเอามาให้ดูไม่หวาดไม่ไหวแล้วมันเยอะเดี๋ยวถ่ายรูปก็โต๊ะไม่พอถ่าย มุมกล้องมันไม่พอมันเยอะเกินนะเนี่ยก็ได้เป็นบางส่วนเดี๋ยวจะให้ดู ตัวเดียว มันไล่ดูแล้วมันประมาณสองร้อยกว่านะครับ <laughs> ตัวเดียว ใบละร้อยยี่สิบเฉลี่ยแล้วนะครับนอกจากหวยใบหวยใบใบละร้อยได้อยู่ยี่สิบ นะอันนั้นใบละร้อยได้ยี่สิบใบ นอกนั้นใบละร้อยยี่สิบนะเป็นหวยชุดตกร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบหมด แต่ตอนนี้หาซื้อไม่ได้นะแต่ตัวไหนจะได้เห็นกันนะครับ นะรัฐบาลไทยนะสวัสดีครับคุณสมร รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลใดเพื่อจะได้เอาไปไปซื้อก่อนนะแต่ว่าระบบออนไลน์ถ้าระบบออนไลน์ มันอั้นนะครับใต้ดินน่าจะอั้นล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละเพราะว่าเปิดมาวันนี้ก็เล่นไม่ได้ดีที่อาจารย์มันมี การวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ ต้องการฟันธงอ่ะเอาเม็ดเดียวเลยเนาะ <laughs> เอาเม็ดเดียวเลยนะครับนะเอาเม็ดเดียวเพราะว่าภาพรวมทุกคนคงจะเห็นแล้วแหละนะครับ เดี๋ยววันนี้จะฟันเม็ดเดียวให้นะครับ เดี๋ยว วันอาทิตย์เดี๋ยวจะลงให้เพราะว่าหวยออกวัน วันพุธ นะลงได้แล้วล่ะนะครับเพราะว่าอาจารย์ได้จัดแล้วที่ไม่ได้ลงหน้าเพจเพราะว่า ทำไมอ่ะลองดูอันนี้คือสูตรที่ใช้ชื่อกรกาฬสินธุ์นะครับรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนอันนี้คือสูตรที่ใช้ชื่อกรกาฬสินธุ์ เพราะเพราะมันเป็นการกัน เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันก็เด่นเหมือนกันอันนี้คือรัฐบาล นะต่อไปนะครับไปเร็วเนาะต่อไปใบฟ้าสังเกตนะ มันจะชนอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าอาจารย์จะไม่ใช่ไม่เรียงมันจะชนตัวไหนแต่มันทำไมกลับหลักกัน เพราะนั้นอาจารย์จะยึด ใบฟ้าแล้วก็ยึดตัวที่ปักหลักเพราะว่าของกรกาฬสินธุ์เนี่ยมันจะปักหลักหลักหน่วยหลักอะไรแต่ว่าอันนี้มันสลับกันหลักนะครับดูดีๆมันก็เป็นไปได้หมด อันนี้คือใบฟ้านะครับกลุ่มเลขเด็ดก่อนกาฬสินธุ์อันนี้ชื่อชื่อของอาจารย์เองนั่นแหละใครอยู่หวยใบฟ้าเดิม นะที่ทุกคนเรียกอาจารย์โก้อาจารย์โก้นั่นแหละเชโอนี่แหละ <laughs> โก้กับกรนะ คนหลายซื้อนะอยู่กันกรุงเทพเขาเรียกโก้นะครับ เข้ามากรุงเทพต้องเรียกโก้ <laughs> อายุกาฬสินธุ์ต้องเรียกกรนะ อ่ะต่อไปนะครับชุดฟันขาด นะเดี๋ยวจะให้ดู เม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียว เห็นไหมเอ่ยนะ ตัวนี้น่าจะหาซื้อไม่ได้นะครับเว็บที่เปิดมาทุกเว็บรับไม่รับแทง เรทราคาเปิดมาสามสิบบาทบาทละสามสิบบาทเนี่ย ตอนนี้น่าจะเต็มไม่รับเลย นะ เพราะมันชนกันนะครับชนกันที่ตัวเดียวที่สำคัญมันชนที่ตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวให้ดู ที่อาจารย์แก้บนนะครับ บางคนถามว่าเลขธูปอาจารย์มันได้ตัวนี้ทำไมอาจารย์เล่นลอตเตอรี่อีกตัว <laughs> นี่นะคือมันชนตัวนี้นะครับไอ้ธูปนี้ อาจารย์แก้บนทีหลังเลขสูตรนะเพราะว่าเลขอาจารย์ฟันไปก่อนแล้วอันนี้มาแก้บนวันวันศาสตร์จีนใหญ่วันวัน วันโกนมันตรงกัน นะครับวันโกนวันพระวันอาทิตย์ เห็นไหมเอ่ย แต่งวดที่ผ่านมาเนาะเลขธูปทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะนะครับงวดที่ผ่านมาเลขธูปของอาจารย์เนาะ เนี่ย ก็เหมือนกันนะครับมันลักษณะเดียวกัน เนี่ยที่ผ่านมา ก็เล่นแค่สองสามกับสามสองนะบางคนเห็นว่ามีสองมาเนี่ยก็อาจจะเป็นสองสองประมาณนั้น อันนี้คือที่ผ่านมางวดงวดที่แล้วนะครับก็ลงให้ เพจทุกเพจนะกลุ่มทุกกลุ่มของอาจารย์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลว่า ธูปมันมีเยอะแยะทั้งแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำสองน้ำสามจะของใครกันแน่ ที่สำคัญที่อาจารย์เกิดความมั่นใจมีสมาชิกน้องๆส่งมาเอ้ยเลขอาจารย์ตัวเดียวกันกับของอาจารย์นอตตี้ของเขาสองสามสองเหมือนกันของเราก็สองสามสอง เป๊ะแต่ของเขาจิตจืดนะครับของอาจารย์มันจะรู้สึกว่า เข้มแล้วก็ มันเป็นสองชั้นเหมือนกับห้าห้าสอง ห้าห้าสองของอาจารย์ก็คือมันเป็นสองชั้นที่มันออกเจ็ดสองห้าที่เลขแม่น้ำหนึ่งตรงนั้นน่าจะเป็น สี่ห้าสองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะ นั่นนะครับที่มันออก เจ็ดสองห้า นะมันออกเจ็ดสองห้านะแต่อาจารย์ให้ที่เป็นสูตรก่อนกระสินเป็นเจ็ดสองหก เจ็ด หกสองเม็ดเดียวหางเดียวชุดสามตัว นะครับอาจารย์ก็เอาหลักร้อยของอาจารย์ที่มันเป็นเจ็ดนะมาใส่เจ็ดห้าห้ากับเจ็ดห้าสองนี่เจ็ดสองห้านะครับ นะงวดนั้นนะทุกคนก็จะน่าจะจำได้อยู่ประมาณนี้เนาะนะ โอ้ลอตเตอรี่ทุกคนยังนะอยากเห็นนะ ทำไมอาจารย์ซื้อตัวนี้นะก็ไปคิดเอาก็แล้วกันเพราะว่ามันชนเนาะ <laughs> อันนี้ถ่ายมาได้เป็นบางส่วนนะครับตัวเดียวกันเนี่ย ก็ตัวไหน นะครับตัวไหนแต่ว่าซื้อตัวกลับก็น้อยนิดหนึ่งมาเป็นการกัน นะครับมันเยอะนะครับถ่ายแล้วมันซูม กล้องไม่พอเลยครับเพราะซื้อเยอะมากตะเวนซื้อหมด นะครับ ก็หลายร้อยใบนะใบละร้อยยี่อ่ะ เพื่อให้เกิดความมั่นใจหาซื้อลอตเตอรี่ได้หาซื้อนะครับเพราะว่า ใต้ดินน่าจะไม่รับถ้าระบบออนไลน์ไม่รับเว็บไม่รับแล้วมัน นะความเป็นไปได้นะนะมัน อั้นสูงนะครับนะเผื่อ มันไปต่อนะครับ นะเผื่อไปต่อเนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคน นะ